คุณโกศลสิงหนาทท่านผู้อำนวยการเขตพระนครอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับท่านผอ.โกศลครับ
ครับ สวัสดีครับผมโกศลครับ
ครับนะฮะเขตพระนครพื้นที่ที่จะบอกว่าใช้เพื่อการท่องเที่ยวทางน้ำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขตพระนครนี่ มันส่วนไหนอะไรยังไงอ่ะเห็นฉายให้เราเห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ก็
ครับ
อ่ะ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเอาส่วนของท่องเที่ยวทางน้ำก่อนนะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะมีการนำเสนอนะครับ นอกจากพื้นที่ของเราเนี่ยมีทั้งด้านทุนการทางกายภาพ ด้านของโบราณสถาน ด้านของโบราณวัตถุต่างๆ
อืม
แล้วก็ตามนะครับ
อืม
แต่เรายังมีเส้นทางที่น่าสนใจก็คือการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ ณ ขณะนี้นะครับเราได้มีปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ตลอดเส้นทางของคลองบางลำพูนะครับ แล้วก็คลองโอ่งอ่างนะครับ ทั้งสองเส้นทั้งสองคลองนะครับ เพื่อใช้ในการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ โดยมีนโยบายในเรื่องของการ ทำให้คลองมีชีวิต
อืม
นะครับ ความหมายก็คือทำให้คลองมีชีวิตก็คือการใช้วิถีชีวิตของประชาชนของชาวบ้าน นะครับ
ฮะ
ในการใช้สัญจรในการใช้กิจการทางน้ำนะครับ ในการใช้ เส้นทางทางน้ำเป็นจุดเรื่องของการค้าขายนะครับ เราอาจจะมีตลาดน้ำตลาดบกนะครับ อยู่ในคลองบางลำพูของเรานะครับ
อืม
อืมนะไอ้คลองบางลำพูมาคลองโอ่งอ่างนี่รวมแล้วระยะทางมันประมาณเท่าไหร่อ่ะท่านผอ.
ประมาณสัก เดินทางอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นสมัยก่อนเขาเรียกคลองรอบกรุง นะ
อืม
คลองรอบกรุงนะครับ เป็นการเชื่อมป้อมสู่ป้อมนะครับ คือป้อมตรงถนนพระอาทิตย์นะครับ ถ้าจะนึกภาพออกตรงแถวสะพานพระราม8นะครับ
ครับ
คือจะมีป้อมพระสุเมรุนะครับ พอป้อมสุเมรุเนี่ยนะครับล่องเรือ
ที่มีต้นลำพูอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ ป้อมพระสุเมรุพอล่องเรือคลองบางลำพูไปเรื่อยนะครับ จะไปสวนป้อมมหาการ นะครับ ตรงลานเจษฎาบดินทร์ตรงสะพานผ่านฟ้า
อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
ครับ
อันนี้จะเรียกว่าป้อมสู่ป้อม นะครับ
อืม
จากป้อมนี้คือคลองบางลำพูนะครับ
อืม
ถ้าถัดไปอีกนะครับ
ครับ
เป็นคลองเชื่อมต่อก็คือคลองรอบกรุงเราก็คือไปถึงคลองโอ่งอ่าง ถ้าท่านนึกภาพออกก็จะเป็นเรื่องของสะพานหัน เรื่องของ
อ่า
อืม
พาหุรัตน์ นะครับ ซึ่งมีกิจกรรมเรื่องของการค้าขายนะครับ เรื่องการกิจกรรมงานลอยกระทงที่เราจัดทุกปีนะครับ ที่คลองโอ่งอ่าง นะครับ
ครับ
เอ๊ะแต่มันไม่ได้เชื่อมกันใช่ไหมบางพูกับคลองโอ่งอ่างเนี่ย
ครับผม
มันเชื่อมกันไหม
มันไม่ได้เชื่อมกันมันไม่เชื่อมนี่
เชื่อมครับเชื่อมครับ
อ๋อเชื่อมเหรอมันเชื่อมตรงไหนอะ
เชื่อมครับ เชื่อมตรง
ป้อมพระการเหรอ
คลองมหานาค คลองมหานาคนะครับ ตรงสะพานผ่านฟ้า ถ้าจะนึกภาพออกก็คือตรงนั้นจะมี
อ๋อ
ครับครับ
เรือด่วนเรือที่จะไปรามคำแหงไปที่บางกะปิ นะครับ เป็นเรือด่วนที่วิ่งในคลองแสนแสบ นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดขึ้นของประชาชนที่มาจากฝั่งตะวันออกนะครับเริ่มมาขึ้นเรือและมาผ่านฟ้ามาราชดำเนิน
ฮะ ฮะ
นะครับ
อืม
อืม
นะครับตรงนี้เป็นคลองที่เชื่อมกันนะครับ
อืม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 
ครับ
เพราะนั้นไอ้เส้นทางที่เราจะทำเป็น ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำนี่ก็คือก็เส้นคลองโอ่งอ่างแล้วก็ คลองบางลำพูถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าแล้ว
ซึ่งทำไมเราถึง
เรามีเรือเหรอเรามีเรือเดินเหรอหรือว่าไง
คืออย่างนี้ครับคือตอนนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เรายังไม่มี แต่นะที่ผ่านมานะครับเราจะมีกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์มาโดยตลอด
อ๋อ อืม
นะครับเรื่องของการร่วมมืออย่างที่ผ่านมานะครับเป็นการร่วมมือของทางภาค
อืม
ผู้ประกอบการก็คือปตท.นะครับเข้ามาจัดกิจกรรมในพื้นที่นะครับก็มีการเรื่องของการจัดการแสดงต่างๆที่เป็นเรื่องการสื่อถึงวัฒนธรรมของประเทศของพระนครนะครับไม่ว่าจะเป็นโขนเป็นอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือเรื่องของการล่องเรือ
ฮะ
นะครับการล่องเรือจากคลองบางลำพูไปสู่ป้อมอีกป้อมหนึ่งก็คือป้อมมหาการนะครับท่านเชื่อไหมว่า
ฮะ ฮะ
นะครับลงระบบไปเนี่ยนะครับไม่ทันถึงครึ่งวัน นะครับไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเต็มครับท่าน
อืม
นี่คือการจัดอีเวนท์ที่เรามันสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการของประชาชนความต้องการของนักท่องเที่ยวนะครับอยากเห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เราได้เคยมีการจัดกิจกรรมโดยกทมเองก็ตามนะครับเราได้มีการ ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเฟซบุ๊กไปแล้วนะครับปรากฏว่า ไม่ถึง10 นาทีท่าน เต็มในพื้นเต็มระบบรอบเราเต็มหมดเลยนะครับนี่คือความต้องการของ
อืม
ไม่มันเราไปได้ที
ประชาชนนักท่องเที่ยว
เออ
คณะหนึ่งกี่คนแล้ววันหนึ่งจะได้กี่รอบอ่ะ
เออแล้วมันไปยังไงเบนบอกต้องรอเรือ
ครับผมก็อย่างนี้ โดยปกติในการจัดอีเวนต์แต่อีเวนต์ที่เราวางไว้ก็คือเราจะไปขึ้นอยู่ที่ท่าป้อมพระสุเมรุ
อ่าอ่า
นะครับ พระสุเมรุแล้วไปลงที่ไปที่ท่าของป้อมมหาการนะครับ
หาการ
การใช้เรือนะครับเป็นลักษณะของแต่ละอีเวนต์เช่นที่ผ่านมานะครับเราได้รับการสนับสนุนของปตท.ก็คือได้รับการสนับสนุนเรื่องของเรือซึ่งเป็นการดีไซน์ออกมาโดยเฉพาะเลย นะครับดีไซน์ออกมาโดยเฉพาะหมายความว่า
อืม
เรือนี้สามารถรองรับได้เป็น 10-20 คน นะครับ
อืม
10-20 คนนะครับในเรือหนึ่งนะครับแล้ว ด้านข้อจำกัดของคลองโอ่งอ่างก็คือเป็นคลองที่แคบ
อืม
อ่าครับ
กว่าคลองบางลำพูเพราะฉะนั้นเรือเมื่อวิ่งไปคลองโอ่งอ่างแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเรือยาวไม่สามารถกลับได้ นะครับก็จะใช้วิธีการดีไซน์ของเขาเรียกตอนนี้คือมีผู้ประกอบการก็คือชื่อลุงถั่วเนาะเขามาทำในพื้นที่อยู่นะครับก็จะเป็นการดีไซน์เรือให้เข้ากับลักษณะของคลองโอ่งอ่างเราก็คือสามารถที่จะเดินเครื่องทั้งหน้าทั้งหลัง
อ่า
นะครับโดยไม่ต้องกลับเรือ
อ่าอ่าอืม
อ๋อพอไปสุดทางมันก็ย้อนกลับได้โดยไม่ต้องกลับเรือใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับหรือเราได้ใช้เรือของเราก็คือเรือของทางกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าเป็นเรือไฟฟ้าถ้าท่านเห็นเรือไฟฟ้าคลองพดุงเกษมนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นเรือของกทมที่รับบริการระหว่างเทเวศไปถึงหัวลำโพง
อืม
อันนี้เราก็เคยจัดกิจกรรมเอาเรือไฟฟ้ามาวิ่งในเชิงท่องเที่ยว นะครับของคลองบางลำพูซึ่งการรองรับของคู่นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นเรือไฟฟ้าเป็นเรือขนาดใหญ่นะครับสามารถรองรับได้เยอะ
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดของเขตพระนครแนวคิดของกรุงเทพมหานครก็คือเราจะมีความร่วมมือกับทางภาคชุมชนภาคนักขับเคลื่อนพัฒนาในพื้นที่
อ่า
นะครับซึ่งเป็นคนในชุมชนโดยแท้จริงนะครับเราจับมือกันเรามีแผนการดำเนินการเรื่องการจัด
อืม
เส้นทางเรือ นะครับเส้นทางเรือนี้เราจะมีเรือที่เป็นเรือที่มาจัดไม่ใช่แค่อีเวนต์นั่น
อืม อืม
คนมาพระนครต้องมาล่องเรือ
จะเป็นเหมือนประจำว่างั้น
ใช่
อืม
คนมาพระนครต้องมาล่องเรือที่คลองบางลำพู นะครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ระหว่างการรันตามแผนงานที่เรากำลังทำ
อืม
เราไม่มีเฉพาะเรือท่านเราจะมีตลาดน้ำ นะครับซึ่งเราเซ็ตไว้แล้วว่าเราจะอยู่ที่ไหน
อ่ะกำลังจะถามเลยเพราะว่าไปล่องเรือแล้วมันก็ต้องแวะนู่นแวะนี่ดู
อืม เออ
ใช่ใช่ใช่
สถานที่
ตลาดน้ำมันจะอยู่ตรงไหนอะของคลองบางลำพูอะท่านผอนึกภาพไม่ออก
ครับท่าน ตอนนี้ผมเซตไว้ตรงที่เขาเรียกพิพิธภัณฑ์บางลำพู ก็ตรงสวน
อ๋อ
อ๋อก็ตรงที่มีสะพานข้ามไปเป็นวัด
สวนสันติชัยปราการ
เออ
วัดอะไรนะเดี๋ยวลืมวัดแล้ว
วัด
ตรงข้ามเป็นวัด
วัด
สังเวช
สังเวช
สังเวชอ่า
เออ
ใช่ เลยไปอีกหน่อยนะครับเป็นวัดบวร
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
อ่าอ่า
ด้านซ้ายมือจะเป็นศาลเจ้าพ่อหนู นะครับ
อ่าอ่า
อ่า
ซึ่งตรงนั้นจะมีโบเกี๊ยะใครมาพระนครจะต้องมากินที่โบเกี๊ยะที่ศาลเจ้าพ่อหนู
อ่า
นะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งเป็นอาหารหนึ่งเดียวของเขตพระนคร
อ๋อไม่ได้กินนานแล้วเนอะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่ครับท่านถัดไปอีกหน่อยจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินอันนี้คืออันซีนของพระนคร
หมูยอครับ
อ่า
อืม
ถ้าโดยปกติเนี่ยศาล
อ่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินจะอยู่ฝั่งธน
อ่า
นะครับ แต่ศาลแห่งนี้นะครับได้มีตั้งอยู่ที่เขตพระนครริมคลองบางลำพู
เอ๊ะอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงข้ามกับวัดบวรครับ
ตรงข้ามวัดบวรอ๋อ
ตรงนี้เป็นอันซีนแนะนำนะครับว่ามาเขตพระนครมาสักการะนะครับขอพรบูชานะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินริมคลองบางลำพูของเรานะครับ ผ่านไปแล้วนะครับเรามีเรื่องของ วัดบวรถัดไปเป็นชุมชนถัดไปเป็นวัดปรินายก แล้วก็เป็นสะพานผ่านฟ้า
อ่า
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคลองบางลำพูณขณะนี้นะครับ เราต้องบอกว่ายังไม่ 100% แต่เราทำไปแล้วประมาณ
อืม
50-60% เรื่องการ
อืม
อืม
พัฒนาทางกายภาพปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่ว่าเป็นการเรื่องของการทำเขาเรียกว่า
ครับ อันนี้ ฟังผอแล้วเนี่ยพี่หนุ่มเขาบอกเขาอยากจะไปล่องเลยเนี่ยจะไปล่องได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
colorful ครับ อย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้เราเป็นแค่อีเวนต์ก่อนนะครับจะมีอีเวนต์ถ้ามีอีเวนต์เมื่อไหร่เราจะประกาศเชิญชวนเลยแต่แนวคิด
เป็นอีเวนต์อ๋อ
ครับ
นะครับแนวคิดของพระนครแนวคิดของชุมชน เราต้องการทำอย่างถาวรไม่ใช่แค่อีเวนต์
อืม
อืม
อ่ะผมถามผอออกอากาศเลยนะถ้าเกิดว่าผมจะชวนจัดทริปแฟนคลับรายการผม
ครับ
เออ
ไปล่องเนี่ยได้ไหม
ครับ ได้เลยครับได้
ผมประสานผอได้เลยนะ
ครับ ได้เลยครับได้นะครับแต่ในการรูปแบบจะ
เดี๋ยววันวอเวลานอนเราคุยกันอีกที
ผมจะจัดหาเรือให้
เออ
อ่า
นะครับ
ได้เลยครับผม
ฮะ
นะ
ได้เลย
ฮะฮะ
ไอ้ปกติบริเวณนั้นเนี่ยผมไปบ่อยนะส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีการสร้างไอ้นี่ด้วยนี่ใช่ไหมรถไฟฟ้าม่วงใต้อ่ะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ก็อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ขอนำเรียนเลยว่าเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของเขตพระนคร
อืม
อืม
หมายความว่าไงครับหมายความว่าเขตพระนครเนี่ยนะครับเรามีระบบการขนส่งที่รองรับ นักท่องเที่ยวและประชาชนที่จะมาในเขตพระนคร เรามีรถรางเรือ
อืม ครับ
เรามีรถ ถ้าท่านจำได้สมัยก่อนก็คือต่อรถต้องมาราชดำเนินมาสนามหลวง ใช่ไหมครับ
ฮะ
อ่า
นี่คือรถโดยสารประจำทาง นะครับราง นะครับสมัยก่อนพระนครมีรถราง
อ่า
อืม
นะครับ เรากำลังมีแนวคิดเช่นเดียวกันว่าเป็นไปได้ไหมที่เขตเราเขตพระนครจะมีรถรางรอบพระนคร
ครับ
นี่คือแนวคิด
เฮ้ย
อืม
แต่ณปัจจุบัน เรามีรถไฟฟ้า
อืม
สายสีน้ำเงินนะครับซึ่งณขณะนี้เสร็จแล้วมี2สถานีก็คือสถานีสามยอดกับสถานีสนามชัย
อืม
อืม
ในอนาคตเราจะมีอีก4สถานีครับท่าน
ครับ
สายสีม่วง นะครับ
เออเขาเรียกม่วงใต้เนี่ยนะ
เราจะมีสถานี ใช่จะไปตัดกับสีน้ำเงินนะครับเราจะมีสถานีบางขุนพรหม นะครับสถานีวัดบวร
อืม
สถานีผ่านฟ้า สถานีสามยอด นะครับ
อืม
อืม
นี่คือรางเรือ
ครับ
นะครับเรามีเรือด่วนเจ้าพระยา ที่จำนวนท่าของเรารองรับที่ประชาชนพี่น้องที่มาจากนนทบุรีพี่น้องที่มาจากสมุทรปราการ
อืม อืม
นะครับถ้าท่านจะไปต่อเรือที่จะไปหัวลำโพงท่านลงที่เทเวศ ต่อเรือของกรุงเทพธนาคมคือของกทมเป็นเรือไฟฟ้า
อ๋อวิ่งขึ้นคลองประดุงไป
อืม
ใช่ครับณขณะนี้ยังบริการฟรีนะครับ
อืมอืม
ยังบริการฟรีท่านท่องเที่ยวไปด้วยก็เลยได้ก็ได้ไปทำงานก็ยังได้นะครับ
อืม
เรามีเรือด่วนที่จะวิ่งจาก มหานาคก็คือผ่านฟ้านะครับไปรามคำแหงไปบางกะปิ
ฮะ
นี่คือเรือ
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าเขตพระนครมีจุดแข็งใหญ่หลายอย่างหนึ่งในนั้นคือระบบการขนส่งครับ
ฮะ อืม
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 อืมนะฮะ
อืมอ่ะ
ท่านผอผมถามนิดเดียวนะฮะผมไปผ่านไปผ่านมาไอ้ตรง ไอ้ห้างสรรพสินค้าตรงบางลำพูอ่ะ
ครับผม
ตรงนั้นที่สมัยก่อนมันจะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเป็นอะไรนะฮะมันของเอกชนใช่ไหมฮะหรือยังไง
นิเวอร์นิเวอร์ นิเวอร์ นิเวอร์ใช่ไหมครับสมัยก่อนเป็นนิเวอร์
เออใช่ใช่
นะครับก็ดังอยู่ช่วงหนึ่งที่ลิซ่ามาทำ music
ครับ
ทำพอทำได้ไหมนะครับลิซ่ามาทำที่เยาวราชกับที่บางลำพูก็คือห้างนี้แหละครับ
โอ้
อืมอืมอืม
ปัจจุบันนี่เขายังอยู่ในมือเอกชนใช่ไหมหรือยังไงครับ
ใช่ครับยังอยู่ในมือเอกชนยังเป็นเจ้าของเดิมอยู่
แล้วมันยังมีปลาอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับท่านตอนนี้อยู่ระหว่างการ renovate
อ๋อ
อ่า
ทางเจ้าของผมได้เคยเจอกับทางเจ้าของเขามีแนวคิดที่จะ
อ๋ออ๋อ
renovate และจะกลับมานะครับเรื่องของห้างบางลำพูนะครับ
โอ
อืมอื้มอืม
เออเออผมเห็นล้อมรั้วสังกะสีอยู่
ครับ
ใช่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 ครับท่าน
หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะ
น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเราประสานกันนะผอนะเดี๋ยวจัดทริ
ใช่ ใช่
ครับ
ปกันหน่อยเนาะ
เออ
ได้เลย
ว่านอกเหนือจากเที่ยวล่องเรือเที่ยวแล้วอาจจะเนี่ยพาไปไหว้วัดพระแก้วไปวัด
อืม
ครับ
อืม
บวรอะไรว่าไปอ่าอ่า
อืม ได้ ครับ
one day trip
อ่า
นะครับ
one day trip
ฮะ one day trip นะอืมอืม
ครับผม
ผมว่ามาพระนครอาจจะไม่ใช่แค่ one day นะครับอาจจะต้องหลายวันครับท่านครับ
อ๋องั้นเอาไว้วันหลังก็ได้งั้นเอา one day trip
ครับครับครับ
ทางน้ำก่อนอ่า
นะฮะถ้าไปเขตพระนครนี่ต้องtwo
ครับได้ครับ
day one night นะฮะประมาณนั้น
ใช่